ในรายการวันบันเทิง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด หม่ำจ๊กมก หรือเพชรไทยวงคำเหลา ตลกชื่อดังของเมืองไทย เปิดใจทำสะเทือนวงการบันเทิง ถึงเรื่องสุขภาพ และการวางแผนชีวิต หลังตรวจพบไวรัสตับอักเสบบี และเป็นเชื้อที่ต่อยอดเป็นมะเร็งตับได้ หม่ำจ๊กมกกล่าวว่า ตอนนี้เป็นไวรัสตับอักเสบบีอย่างเดียว แต่เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งตับ ถามว่ากลัวไหม ก็มีบ้าง เห็นศิลปินดาราก็ทยอยกันไป บางทีก็ใจหายเหมือนกันนะ เมื่อไหร่จะเป็นกูนะ ไม่รู้เหมือนกัน เห็นเพื่อนตลกเพื่อนดารา รุ่นพี่รุ่นน้องทยอยกันไป ทีละคนสองคน ก็ไปตรวจสุขภาพทุกปีอยู่แล้ว แต่มันก็หนีไม่พ้นหรอก คนมันจะตาย ไม่ตายเรื่องนี้ก็ตายเรื่องอื่น ไวรัสตับที่เป็น ก็พักผ่อนให้เพียงพอ แอลกอฮอล์ก็น้อยๆ แต่คนที่พักผ่อนน้อย หนักกว่ากินแอลกอฮอล์อีก นอนวันละห้าชั่วโมง สิบปีรู้เรื่อง มะเร็งตับแน่ บ้านเราเรียกดีซ่าน ภาษาแพทย์เรียกไวรัสตับบี พร้อมที่จะเป็นมะเร็ง พักผ่อนน้อยร้ายแรงกว่าแอลกอฮอล์อีก กินยาความดันบ้าง รักษาไวรัสไม่ให้ลุกลาม ถ้าพักผ่อนน้อย และดื่มมากๆ มันก็พร้อมจะเป็นระยะที่หนึ่ง แต่ก็เตรียมไว้หมดแล้ว เรื่องประกันเรื่องเงินออม ตายปั๊บบึ้มมาทีเดียว ทำไว้เยอะ เตรียมตัวไว้เลย มีเงินสะสมไว้ ประกันอีกต่างหาก ประกันอุบัติเหตุ ประกันโรคร้าย ประกันชีวิต เงินออม เรื่องทรัพย์สินมรดกต่างๆ แบ่งไว้ให้ลูกเท่าๆกัน ที่ดินซื้อไว้สองไร่ ใกล้รถไฟฟ้า อยากให้เอ็มมาอยู่กับที่บ้านใกล้ๆกัน เตรียมพร้อมไว้ก่อน เรื่องทรัพย์สินแบ่งครึ่งเลย จะได้ไม่ต้องแย่งกัน ต่างคนต่างมีครอบครัวแล้ว เราก็ต้องเตรียมไว้ให้ก่อน